สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Marvel X Channel นะครับ วันนี้ฟุกจะพามาทำเมนูไส้กรอกอีสานนะครับ แต่วันนี้ฟุกจะพาใช้แป้งปอเปี๊ยะนะครับ ในการทำบอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้นะครับเป็นเมนูฮิตติดกระแสมากๆเลยนะครับ ว่าแต่ขั้นตอนมีอะไรบ้าง วัตถุดิบมีอะไรบ้างตามมาดูได้เลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาปั่นกระเทียมกันก่อนนะครับ ให้เราใช้กระเทียมปอกเปลือกนะครับ ใส่ลงไปได้เลย จากนั้นปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อละเอียดแล้วก็จะได้กระเทียมประมาณนี้เลยครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาปั่นเนื้อหมูกันนะครับ ใช้เป็นเนื้อหมูติดมันนะครับ ส่วนไหนก็ได้นะ ตามชอบได้เลยครับ หรือใครจะใช้เป็นหมูบดอยู่แล้วก็ได้นะครับอ่าก็จะได้เนื้อหมูบดประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาคลุกส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ใส่เนื้อหมูลงไป ตามด้วยกระเทียมนะครับ ผงปรุงรส เกลือป่น แล้วก็พริกไทยป่นตามชอบได้เลยนะครับ จากนั้นขยำให้เข้ากัน ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราใส่ข้าวเหนียวลงไปนะครับต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาห่อกันนะครับ ฟุกจะใช้เป็นแป้งปอเปี๊ยะนะครับนำไปชุบน้ำได้เลย อันนี้เราไม่ต้องแช่น้ำนานนะครับ จากนั้นก็ตักตัวไส้นะครับ มาเตรียมห่อไว้ได้เลยครับ จากนั้นก็ม้วนได้เลยนะครับให้เราบีบนะครับ ทั้งสองข้างลงแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆม้วนนะครับเข้าไปนี่นะครับ ถ้ามันมีอากาศนะครับ ก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ จิ้มไล่อากาศได้เลยนะครับ นี่ก็จะได้ไส้กรอกแบบนี้ ต่อมานะครับ ให้เรานำมาใส่ในหม้อทอดได้เลยนะครับ หรือใครจะทอดเป็นน้ำมันก็ได้นะ อันนี้นะครับ ใครที่อยากให้เปรี้ยวนะครับ ก็สามารถวางทิ้งไว้ข้างนอกนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้อุณหภูมิที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ข้างแรกเราจะใช้ประมาณ สิบ นาทีนะ เดี๋ยวข้างที่สองเราจะใช้ สองร้อย องศาอีก สิบ นาทีครับ ต่อมานะครับ ให้เรากลับเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวข้างที่สองเราจะใช้ สองร้อย องศาอีก สิบ นาทีครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนูไส้กรอกอีสานจากแผ่นแป้งปอเปี๊ยะนะครับบอกแล้วว่าสูตรนี้ทำง่ายมากๆใครจะลองเอาไปทำขายนะครับบอกเลยว่าน่าลองมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผู้ขอตัวไปอร่อยกับเมนูนี้ก่อนนะครับสัปดาห์หน้าจะเป็นเมนูอะไรฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของเราด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย